Hello Super Easy English for you มาพบกันอีกแล้วนะคะ เรามาดูเรื่องราวที่น่าสนใจคือเรื่อง adjective หรือที่ภาษาไทยเรียกว่าคุณศัพท์นะคะ ลองดูข้อ หนึ่ง adjective บวก noun นะคะ adjective ต้องอยู่หน้า noun อย่างเช่น a nice house nice แปลว่า ดีงามสวยนะคะ house แปลว่าบ้านนะคะ นับได้ก็ใส่ว่า a nice house บ้านหลังหนึ่งนะคะ ตอนนี้เรามาดูการใช้ว่าใช้กับ verb อะไรใช้กับ verb to be ค่ะ อย่างเช่น is am are was were been แล้วก็บวก adjective นะคะ อย่างเช่น it's a nice house ไม่ใช่ it's a house nice นะคะ it's a house nice นี่พูดเหมือนคนไทยพูดภาษาไทยพูดนะคะ ตอนนี้เรามาดูคำว่า good bad nice hungry กัน good แปลว่าดี bad แปลว่าไม่ดี เลว nice แปลว่าดีงาม สวยงาม hungry แปลว่าหิวนะคะ อย่างเช่น I'm good I'm a good girl he's bad she's nice are you hungry นะคะ เราจะเห็นว่าถ้าเราไม่ใส่ noun เราก็ยังใช้ verb to be นะคะ ถ้ามี noun เราก็ใช้ verb to be เอาละค่ะ อันนี้ก็ไม่ยากเลยเนาะ เรามาดู learning tricks กันว่าจะทำยังไง หนึ่ง observe observe แปลว่าสังเกตเนาะ สังเกตดูว่ามันแตกต่างจากภาษาไทยยังไง สอง practice ฝึก ฝึก ฝึกนะคะ ฝึกจนเข้าใจ understand คือเข้าใจในระดับลึกนะคะ จะได้ไม่ต้องท่องจำ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย see you.